สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ มาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกันกับน้ำอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอีหยังเนาะค่ะ มื้อนี้น้ำจะบอกว่าน้ำไปช้อปปิ้งมาเนาะค่ะ ช้อปปิ้ง บ่แม่นช้อปปิ้งเสื้อผ้า ช้อปปิ้งอีหยัง ช้อปปิ้งของใช้เนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำจะบอกว่าน้ำไปช้อปปิ้งอีหยัง จริงๆ ตั้งใจจะไปซื้อ แทนแทน เครื่องชงกาแฟน้ำพังเนาะค่ะเนาะ เครื่องที่น้ำใช้เฮ็ดคาปูชิโน่กินตลอดอะเนาะค่ะเนาะ มันพังเนาะค่ะ มันพังแล้วสามีน้ำเลยคิดว่าลาวจะซ่อมให้น้ำเนาะค่ะ พอลาวเปิดลาวซ่อมแล้ว กลับกลายเป็นว่าลาวพังไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะ คือพังไปหมดเลย น้ำก็เลยบอกว่าบ่ต้องซ่อมแล้ว เพราะว่ามันโดนแล้ว จักปีแล้วเพื่อนๆ 6 ปี 5 ปี 6 ปีแล้วเด้เครื่องนั้น 5 ปี 6 ปี ตั้งแต่น้ำเฮ็ดร้านพิซซ่าเนาะค่ะเนาะ เครื่องนั้น บัดนี้น้ำเลยไปหาซื้อเครื่องเฮ็ดกาแฟเนาะค่ะ จริงๆ สามีน้ำซื้อเครื่องเฮ็ดกาแฟของเนสเปรสโซ่ ถ้าน้ำจำบ่ผิด น้ำเคยลงยูทูบไว้อยู่ เนสเปรสโซ่ เครื่องนั้นน้ำบ่ใช้เนาะค่ะเนาะ น้ำบ่ใช้เพราะว่าหยัง โอ้ย ข้อความคือหลายแท้ ข้อความมันขึ้นมาบังหน้าน้ำเนาะ เนสเปรสโซ่เครื่องนั้นน้ำบ่ใช้เพราะว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ มันแพง คือแคปซูลกาแฟน่ะมันแพงเนาะค่ะเนาะ เดือนหนึ่งมันตกอยู่ที่ 50-60 ยูโรเนาะค่ะ เฉพาะค่ากาแฟเนาะค่ะ น้ำรู้สึกว่ามันแพงจนเกินไปเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้สามีน้ำมีเครื่อง Senseo เนาะค่ะ Senseo แต่ว่าสามีน้ำเอาไปที่ทำงาน สรุปที่ทำงานก็บ่มีคนใช้ เป็นหยังคือบ่ใช้ น้ำเลยถาม เขาเจ้าบอกว่าเขาเฮ็ดที่ชงกาแฟน่ะมันหาย ที่ใส่กาแฟน่ะมันหาย แล้วบ่มีคนใช้เนาะค่ะ ทั้งที่พวกน้ำเป็นคนซื้อเนาะค่ะเนาะ คนที่ทำงานนำกันเขาเจ้าเฮ็ดหาย เลยบ่มีคนซื้อ เลยบ่มีคนเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้นเนาะค่ะ ก็เลยเครื่องนั้นก็เลยอยู่ที่ทำงานของสามีน้ำ น้ำเลยบอกสามีว่าเอาเครื่องนั้นกลับคืนมาบ้าน เพราะว่าเพิ่งซื้อเนาะค่ะ เพิ่งซื้อบ่ถึง 5-6 เดือนหนึ่ง คือต้องยอมรับว่ามันมีแต่ผู้ชายเนาะค่ะ บ่มีคน คือบ่มีคนใส่ใจอิหยังพอปานใด หายก็คือหายหั้นแหม สามีน้ำ น้ำก็เลยบอกสามีน้ำว่าให้เอาเครื่องนั้นกลับคืนมา แล้วเฮาก็ซื้ออุปกรณ์เสริมมันมาเอา เขาเอิ้นว่า accessoire เนาะค่ะ ฝรั่งเศสเขาจะเอิ้นว่า accessoire ก็คือซื้อแล้วก็เอามาใส่แล้วเอามาไว้บ้านเนาะค่ะ จริงๆ แล้วน้ำตั้งใจสิไปซื้อ Senseo เนาะค่ะเนาะ ตั้งใจสิไปซื้อ Senseo แต่ว่ามันแพงเนาะค่ะเนาะ มันแพงนี่มันเท่าใดเนาะค่ะ น้ำไปเบิ่งแล้วมันอยู่ที่ 89 ยูโรเนาะค่ะ อยู่ห้าง คาฟูมันจะอยู่ที่ 79 ยูโร อยู่ห้างเจียงมันจะอยู่ที่ 89 ยูโรเนาะค่ะเนาะ น้ำเลยบ่ซื้อ น้ำคิดว่ามันแพงโพดเนาะค่ะเนาะ แพงโพด แล้วอีกอย่างน้ำจะบอกสามีน้ำเอามาแต่ที่ทำงานเนาะค่ะ แล้วไปซื้อ accessory เนาะ เขาเอิ้นว่า accessory เนาะค่ะเนาะ มาใส่เอาเนาะค่ะเนาะ มันก็น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 10 กว่ายูโรเนาะค่ะ บัดนี้น้ำได้หยังวะติ น้ำได้เครื่องเฮ็ดกาแฟของอิตาลีมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าเครื่องเฮ็ดกาแฟอิตาลี มันมีชื่ออยู่เนาะค่ะเนาะ แต่น้ำบ่รู้จักชื่อมันดอก ชื่ออีหลีมันสิชื่อว่าจั่งใดน้ำก็บ่รู้จักดอกค่ะ ของน้ำซื้อมาเป็นเครื่องแบบนี้เนาะค่ะ น้ำซื้ออยู่ห้างเจียงคาสิโนเนาะค่ะ หม้อนี่มันเฮ็ดได้ประมาณหกทีเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดได้ประมาณหกที แล้วเป็นจั่งใดน้ำจะเฮ็ดสู่เบิ่ง น้ำซื้อมาในราคา 18 ยูโรหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วสามีน้ำก็มักกาแฟแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น้ำก็จะลองเฮ็ดให้สามี น้ำยังบ่ทันได้บอกสามีว่าน้ำไปซื้อเครื่องเฮ็ดกาแฟแบบนี้มาเนาะค่ะเนาะ จั่งใดแล้วน้ำต้องเฮ็ด และน้ำต้อง หมายถึงว่าน้ำต้องเฮ็ดสักรอบหนึ่งแล้วน้ำจะล้างเครื่อง หมายถึงว่าเฮาล้างเครื่องมันออกเนาะค่ะ มันเป็นของใหม่ เฮาต้องล้าง ต้องล้างทำความสะอาด แล้วก็ต้ม แล้วก็ต้ม แล้วก็ถิ่มเนาะค่ะเนาะ จักรอบหนึ่งแล้วก็จั่งค่อยเฮ็ดกินเนาะค่ะเนาะ บัดนี้น้ำก็จะมาพาเพื่อนๆเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ พาเพื่อนๆเฮ็ด ว่ามันสิเฮ็ดเป็นแบบใดเนาะค่ะ เอาน้ำจะเปิดสู่เบิ่งว่ามันเป็น ข้างในมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เวลาเฮาสิใส่กาแฟนี่ เฮาต้องเปิดออกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เปิดออกแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นตรงที่เฮาใส่กาแฟเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องเปิดออก ของใหม่แล้วมันก็แน่นจักหน่อยเนาะ <laughs> เปิดหม่องใดล่ะ อ่ะ เปิดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เปิดแบบนี้ ตรงนี้เฮาสิใส่น้ำเนาะค่ะ ตรงนี้เฮาสิใส่น้ำเข้าไป ปริมาณบ่รู้ ใส่เต็มนั่นล่ะ <laughs> แล้วน้ำก็จะ น้ำใส่น้ำเข้าไปนั้นมันก็สิใส่อันนี้ แล้วน้ำก็สิปิดตัวนี้แล้วก็ตั้งไฟ ให้น้ำกาแฟมันขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นอันใส่ได้เนาะค่ะเนาะ จั่งใดน้ำสิพาเพื่อนๆเฮ็ดสู่เบิ่งเนาะค่ะเด้อ เอาค่ะ น้ำจะบอกเพื่อนๆเนาะค่ะว่ากาแฟที่ใส่ชงกับเครื่องแบบนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย ใส่ชงกับเครื่องแบบนี้จะเป็นกาแฟลักษณะนี้เนาะค่ะเดี๋ยวน้ำจะเปิดให้เพื่อนๆเบิ่งซึ่ง ถุงนี้น้ำซื้อมาปริมาณ500กรัมเนาะค่ะมันมี250กรัมคูณ2เนาะค่ะเนาะก็ปริมาณ500กรัมน้ำซื้อมาตกอยู่ประมาณอยู่ที่6ยูโรกว่าๆเนาะค่ะเกือบ7ยูโร ใช้ได้เป็นเดือนพุ่นละค่ะนี่ เทียบเบิ่งกับเครื่องที่สามีน้ำซื้อมา เนาะค่ะเนาะหมด ค่ากาแฟอยู่ที่เดือนละประมาณ50ยูโรอะค่ะอย่างต่ำอะ เดี๋ยวน้ำจะเปิดให้เบิ่ง นี่ มันจะเป็นกาแฟผง ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะลักษณะนี้ น้ำจะเท ลงในกล่องนี้เนาะค่ะเนาะน้ำจะเทให้เพื่อนๆเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ มันคือพอง มันจะมีที่ถูกกว่านี้ก็มีเด้อค่ะแต่ว่า น้ำบ่ได้เอา น้ำถือว่าแบบนี้มันก็บ่แพงแล้วนะ เดือนหนึ่งถ้าซื้อสองเทื่อก็10กว่ายูโรเนาะค่ะ10กว่ายูโรนี่ก็ เดือนหนึ่งก็บ่หมดดอกค่ะนี่ น้ำจะให้เพื่อนๆเบิ่ง ครึ่งกระป๋องนี่เนาะค่ะครึ่งกระป๋องนี่เลย อ่ะเดี๋ยวน้ำสิพาเพื่อนๆเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ น้ำสิเติมน้ำลงไปเนาะค่ะเนาะจนเต็มเด้อค่ะเพื่อนๆ เกือบเต็มนะคะนะ ตัวนี้ อย่าเติมเกินนะคะน้ำมันจะล้น ใส่กาแฟ เอาค่ะเพื่อนๆ น้ำก็พาเพื่อนๆไปเบิ่งวิธีต้มกาแฟแล้วเนาะค่ะ อันนั้นน้ำต้มแบบที่น้ำต้มแล้วก็เอาทิ้งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นการต้มเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ แล้วคลิปต่อไปนะมันจะเฮ็ดเป็นกาแฟที่เป็นคาปูชิโน่ด้วยเครื่องเฮ็ดกาแฟของอิตาลีแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำจะพาเพื่อนๆเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำไปเจอในอินเทอร์เน็ตแล้วเขาเฮ็ดคาปูชิโน่ด้วยเครื่องเฮ็ดกาแฟแบบนี้ แล้วน้ำจะพาเพื่อนๆเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็จั่งใดก็ติดตามกันต่อไปเนาะค่ะในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้น้ำขอตัวจบวิดีโอไว้เท่านี้ แล้วก็พ้อกับน้ำใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย